การโอนสิทธิเรียกร้อง มาตราที่เกี่ยวข้อง ได้แก่มาตรา 303
การโอนสิทธิเรียกร้องคืออะไร การโอนสิทธิเรียกร้องคือ การที่เจ้าหนี้ตกลงยินยอมโอนสิทธิเรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้ให้กับบุคคลอีกบุคคลหนึ่ง ซึ่งมีผลให้ผู้รับโอนเข้ามาเป็นเจ้าหนี้คนใหม่แทนเจ้าหนี้คนเดิม ซึ่งบุคคลผู้นั้นสามารถเรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้ได้ค่ะ จากแผนภาพนะคะ เจ้าหนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องให้ลูกหนี้ชำระหนี้แก่ตนได้ค่ะ ส่วนลูกหนี้นะคะมีหน้าที่ที่จะต้องชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ค่ะ แต่เมื่อมีการโอนสิทธิเรียกร้องไปให้บุคคลอีกบุคคลหนึ่งแล้วนะคะ บุคคลนั้นเนี่ยสามารถเรียกให้ลูกหนี้เนี่ยชำระหนี้แก่ตนได้ค่ะ ตัวอย่างนะคะ นางเอเจ้าหนี้มีสิทธิ์ที่จะเรียกให้นายโอลูกหนี้ชำระหนี้แก่ตนได้ ส่วนนายโอลูกหนี้ก็มีหน้าที่ที่จะต้องชำระหนี้แก่นางเอเจ้าหนี้ค่ะ แต่เมื่อนางเอเนี่ยได้โอนสิทธิ์เรียกร้องไปให้นางบีแล้ว ต่อมานางบีก็จะมีสิทธิ์เรียกให้นายโอชำระหนี้แก่ตนได้ค่ะ เพราะนางบีนะคะจะถือเป็นเจ้าหนี้คนใหม่แทนเจ้าหนี้คนเดิมค่ะ
การโอนสิทธิเรียกร้องต้องปฏิบัติอย่างไรจึงจะสมบูรณ์และมีผลตามกฎหมาย มาตราที่เกี่ยวข้องได้แก่มาตรา 306 คำพิพากษาฎีกาที่ 4139/2532 มาตรา 306 นะคะ ได้บัญญัติไว้แต่เพียงว่าการโอนสิทธิเรียกร้องจะต้องทำเป็นหนังสือค่ะจึงจะสมบูรณ์ และการโอนนั้นนะคะจะยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้ลูกหนี้หรือบุคคลภายนอกได้ แต่เมื่อได้บอกกล่าวการโอนไปยังลูกหนี้แล้วเนี่ยหรือลูกหนี้เนี่ยยินยอมด้วยในการโอนนั้น โดยได้ทำคำบอกกล่าวหรือว่าความยินยอมเป็นหนังสือนะคะ มิได้บัญญัติว่าหนังสือโอนสิทธิเรียกร้องเนี่ยจะต้องเป็นลงลายมือชื่อของผู้โอนกับผู้รับโอน ฉะนั้นการโอนสิทธิเรียกร้องที่ทำได้นะคะทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้โอนเพียงฝ่ายเดียวค่ะ จึงจะเป็นการสมบูรณ์ ดังนั้นนะคะ ความสมบูรณ์ของการโอนสิทธิเรียกร้องตามกฎหมายเนี่ยเพียงแค่ทำเป็นหนังสือระหว่างผู้โอนสิทธิเรียกร้องคือเจ้าหนี้นะคะ แล้วก็ผู้รับโอนสิทธิเรียกร้องคือบุคคลอีกคนหนึ่งค่ะ และได้บอกกล่าวเป็นหนังสือไปยังลูกหนี้ว่าได้มีการโอนสิทธิเรียกร้องกันแล้ว การโอนสิทธิเรียกร้องนั้นนะคะ ก็จะสมบูรณ์กันตามกฎหมายค่ะ หรือลูกหนี้เนี่ยได้ยินยอมในการโอนสิทธิเรียกร้องดังกล่าวโดยทำเป็นหนังสือ ซึ่งหากมิได้มีการบอกกล่าวหรือไม่ได้รับความยินยอมเป็นหนังสือนะคะ จากลูกหนี้ ผลก็คือการโอนนั้นเนี่ยยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้ลูกหนี้หรือบุคคลภายนอกไม่ได้ตามมาตรา 306 นั่นเองค่ะ